สวัสดีครับผมนายกฤษณะชัยแพงยาครับชื่อเล่นชื่อแซคครับ อ่าตำแหน่ง Site Engineer ครับ พี่หนิงเพิ่งให้ผมมาเมื่อกี้เลยครับเวนตะไลครับ ร่าเริงนะ ชอบเฮฮาชอบตลกชอบรอยยิ้ม ชอบในทุกๆอย่างที่มันเป็นเสียงหัวเราะครับ ผมขับรถเครนได้กับรถ พ่วงได้ ไม่ใช่พ่วงหลังนี่แหละ อยากเป็นครู เพราะผมคิดว่าอาชีพนี้อะ ทุกอย่างที่อาชีพบนโลกนี้ที่เกิดมาเกิดได้เพราะ ครู อยากเรียนครูอยากทำงานเกี่ยวกับครูจะได้ สอนแล้วจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ให้กับ คนอื่นได้ เรื่องรถบังคับ เพราะว่ารถบังคับสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กผมชอบเล่นรถบังคับมาก เอ่อแล้วมีพี่ชายผมคนนึงเอ่อด้วยความจังไรมันมาแย่งผมเล่นแล้วมันกดรถบังคับผมลงน้ำผมโคตรเสียใจเลยครับเพราะว่ามันเป็นรถบังคับคันเดียวที่ผมงองแงให้พ่อซื้อให้ครับ อ่าแนวเพื่อชีวิตหน่อยๆครับก็พ่อเป็นกรรมกรครับ
พ่อเป็นกรรมกรพ่อต้องจากจรไปแดนไกล ต้องจากบ้านไป ไปขายแรงงาน
มันสอนอ่า การทำงานความยากลำบากอ่าใน ในการทำงานของของคุณพ่อในในเรื่องเพลงนะครับมันก็เลยทำให้ผมอินไปกับเพลง ซื่อสัตย์ พ่อจะเน้นย้ำตลอดเลยว่า ให้ซื่อสัตย์ กับงาน และกับ เจ้าของงานพ่อจะสอนตลอดเลยว่าอย่าเห็นเงินเพียงเล็กน้อย เพียงชั่วขณะ ความไว้เนื้อเชื่อใจ เราจะได้กลับคืนมาจาก การซื่อสัตย์ของเราครับพี่ อย่าติดหรู ด้วยแฟชั่นด้วยเพื่อนด้วยอะไรหลายๆอย่างในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยครับพี่ทำให้ตัวเองแบบมีการ ติดหรูติดของแบรนด์ติดของแพง ครับ ตัวเองแบบ เหนื่อยพ่อแม่เหนื่อยครับ ในบางอย่างที่เราอยากได้เราหาไม่ทันแต่พ่อก็พยายามหาหามาให้เราได้ ครับตอนนี้ผมก็เลยอยากกลับไปแก้ไขว่าเราจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีครับ วันนั้นผมเห็นพ่อนั่งอยู่ในห้อง ห้องนอนนะครับ แล้วเอาสมุดบัญชีตัวเองมาเปิดดู แล้วผมเดินเข้าไปเพื่อจะไปอาบน้ำในห้องของพ่อ แล้วแกก็เก็บสมุดบัญชีนั้น แล้ววางไว้บนหัวเตียงแล้วก็เดินออกไป แล้วผมอ่ะกลับเข้าไปเห็น แล้วก็เปิดดูสมุดบัญชี พ่อมีตังค์ติดในสมุดบัญชีแค่หมื่นเดียว กับดูแลทุกคนในครอบครัว ครับ ให้ตัวเองเรียนครับ เลือกที่จะเรียนให้จบ ตั้งใจทำงาน เพื่อที่จะส่งน้องให้เรียนต่อ เรียนจบอะพี่ จบปริญญา ด้วยตัวเอง ก็คือ พ่อแม่ผมเป็นคนจน เป็นคนชาวนา พ่อบอกว่าจบแค่ม หกพอไม่ต้องเรียน แต่ผมเลือกที่จะเรียน โดยการทำงานแล้วก็ส่งตัวเองในขณะที่เรียนไปด้วย ก็คือพ่อผมเก่งขยันอดทน ผมอยากทำได้เหมือนพ่อ พ่อก็คือที่สุดในชีวิตผมละ เป็นคนต้นแบบของผมนี่แหละครับ